อู้ย
Holy!
อู้ย เฮ้ยพุ่นนะ
พี่นี่ นี่เป็นมาเห็ดมันยัง
งาม ไปถ่ายกล้องเนี้ยกว้างๆแล้วบัดเนี้ย แม่เอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดเนี้ยอุ้ย
คุณอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
สวย เอาละพี่น้องวันนี้เขาก็จะไปหาเห็ดอีกแล้ว นี่ พุ่นนะพ่อแม่ผู้ลูกจูงมือกันไปข้ามถนนลงป่าอยู่พี่น้องเอ้ย พุ่นนะ ตาเพิ่นนะ <laughs> หาอยากหาก่อนนะ หา เห็นนะอยากหาละ พี่น้องเอ้ยเห็ดหนังไก่อะพี่น้องมึงดู งามงาม
เห็ดหนังไก่
เออ พุ่นนะอีกดอกหนึ่งพุ่นนะ
Jag här, dagen.
นี่สวยๆ <laughs> คักเนาะเจสันก็ได้ มางี้เพน เห็นอยู่เนี่ยเห็นอยู่เนี่ยมาบ่ นี่ผู้แม่มาแล้วพี่น้อง ผู้แม่ โอ้ยนี่พี่น้องเลย เห็ด
โอ้ดอกอย่างมะยาวแท้
ได้พอสวยพอกิน
หัวตะเขามาจ้ะหัวตะเขามาปลา เอา ตัวเสียวขาน้ำก็ได้ ดัน เป็นจุ่มด้วย
จุ่มงามๆ ขอบคุณหลายๆมา ชมน้ำกันพี่น้องเอ้ย นั่นนะ นี่
ขามันยาวดีขานี่แซ่บ
ขาแซ่บๆนี่ เห็ดเกาลัดพี่น้อง
Wow.
สวยๆเอาไปให้แม่เลยไป เอาได้เดี๋ยวตินะ
Hemma.
นะอยู่ตอนไหนโอ้ งามอยู่พี่น้องเอ้ย
มันจะเป็นสไตล์
Gott.
ทัก
Gott.
หัวตาสิพุดแต่ว่าขายาวให้ขาด
นี่เนี่ยเห็นบ่ อัดลาดอัดลาดอยู่พี่น้องเอาต่อเอแตะ
นี่ นี่แม่จะเอามาให้เป็นคุ้ม ขาบ่นะคุณน่ะ
งามๆดี
คุณน่ะ
นั่นน่ะเก็บเลย
Ey.
โอเค
Kan plocka den.
โอ้ยอดต้องดูมันอยากเกิดมันก็อยู่พืชบ่นะมัน ออกมาบ่ได้ลูก
Inte det. Det är
คนละ
inte det där små.
ต้องดู
Det där.
พี่น้อง งามงามอยู่ กลุ่มหนึ่งนั่นเด้อีกกลุ่มหนึ่งอะ
อันนั้นกินได้เหมือนกันเป็นเห็ดปีกนก
Inte det inte där.
เออกินได้เหมือนกันแต่มาม่าไม่กิน
แต่พวกเราไม่กิน เห็ดปีกนกพี่น้อง งามคักงามในเห็ดปีกนกก็ได้แต่เขาก็บ่กินมันเนาะพี่น้องเอ้ย หมู่เห็ดจังไดกินมัน <laughs> ย่างเขาป่าออกร่างกายไปในโตพี่น้องเอ้ย <laughs> เขาหน้าหนาวเขาก็จะได้สะสมไขมันอะไรกันนะ
คุมอยู่เด้ล่ะ นี่
งามอยู่ล่ะพี่น้องเอ้ย ได้มาแล้วกลุ่มน้อยกลุ่มหนึ่งล่ะพี่น้องเอ้ยมึงดู สวยๆ ตัดขา แต่ขาหน่อยเนาะ ขาลีบอะ แต่ไง
Wow, jättefint.
ดูดิ
นี่พี่น้อง โอ้ยขาสวยอยู่
สวย
คุณนะ จบปุ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ขายาวคักยาวแน่พี่น้อง แม่พ่อแม่เห็นแล้วพ่อแม่ นี่อุ้ย แม่เอ้ยแม่เอ้ยอู้พนักอาลาดอาลาดพี่น้องเอ้ย
มาทางพี่กับมิ
Holy.
อาลาดอาลาดเลยพี่น้องเอ้ย
เห็นละ
ได้อยุ่ละมาเนี่ย
Holy macaroni.
หนูนั่งตรงนี้นะ
อ๋อเจสันนั่ง <laughs> ล้มแล้วมันเนี่ย คักวะ เอ้ย มวนใจเพิ่นละพ่นนะพี่น้องเอ้ยมึงดู
Wow.
จิสันอยู่ทำอะไร
โอ้ ไปเช็คดิเช็คสัน
ฮะแม่นมาหาเห็ดหรือมันยัง
โอ้เพิ่นน่ะพี่น้องเพิ่นน่ะ อัดลาดอยู่หั่นน่ะ
พูดนะเถอะ
งามคักงามแน่ขาก็ได้
หาเห็ดบ่ได้ดอกเด้อมื้อนี้ อยู่แต่กับอยู่จังซี่ล่ะคนน่ะโอ๊ตเอ้ยตาขาสากด้วยลูก
มันแต่ อันละ เก็บไปยุ่นเนี่ย เก็บตรงนี้ก่อนเนี่ย ไป
มาดึงมา
พุ่นนะโอ้พี่น้อง นี่
เห็นโค
ทางนี้มันกัดซีดโอ้พี่น้องเอ้ย
จังว่าคนน่ะ คือเด้
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยตายพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
นี่เด้ คือเด้ นี่
งามงามพี่น้องเอานี่ ไม่เพ้นเก็บเลยไม่น่าเพ้นนะ เอา
เอาอีกแล้ว
<laughs> โอ้จีสันหน่อย
โอ้ อะ ตัวเอาไว้หนูก่อนเด้อบอกละ
พุ่นนะพี่น้องเอ้ย งามงาม
เฮ้ยถ้าอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
มีเยอะอยู่เจสัน
มันอยู่ตรงนี้ลูก อันนี้ก็กินได้แล้วนะคนน่ะ ลงขาดู
แต่เขาบ่กินเนี่ยพี่น้อง
I gotta get
นี่
เอาบ่
ฮะ
เอามาให้แม่เนี่ยแม่จะไปซุปบ่
ลองติ
เออ
เอาสันตัว คุณนะ
เดี๋ยวตุนมันบ่เคยกินแต่กิน
สิลองกินมื้อนี้เหรอปะเต้
อัน แม่เลย
ฮะ
ยังก็แม่เฮ็ดอันนั่น บ่อะไรอยากหัวอยากหัว
บ่ต้องบอกซะนะ <laughs> คันแขวนี่สูลีลาโพด
แฟนแม่น่ะ เป็นฝรั่งน่ะเพิ่นอยากกินเห็ดถั่ว
อืม
คือเห็ดอัน แกงเห็ดให้เขากินได้บ่เขาอยากลองเห็ดแกงเห็ดถั่วมึงว่าซั่น
อืม
เขากินแต่เห็ดอื่นแต่ว่าเห็ดนี่บ่เคยกินแม่ก็เฮ็ดไป
อืม กินบ่มันน่ะ
เฮ็ดไปแต่ มื้อแรกมื้อที่สองบ่กินมื้อที่สองค่อยกิน
เด้
เออ
บ่แซ่บ
ผู้ผัวกินก้อนมานะ
อ๋อ
อันให้ฉันกินก้อนมานะเว้ากันมาเว้าให้แฟนแม่ฟัง
เออ
ฉันกินก้อนนั่น เมียฉันว่าซั่นเมียฉันกินมื้อหลังมานะ
เออ
ฉันกินแล้วฉันว่าโอ้ยมันบ่ตายว่าซั่น
โอ้ให้แม่กินมันน่ะ
ก็เลยบอกเมียกินได้ว่า
เออ
โอ้ยคือนี่เนาะ
แล้วจังได๋บัดน่ะ
ก็จังว่า
ก็บ่ตายอ๋อ ก็นึกว่าสิเว้าว่าก็ยังคือย่านเออเฮ็ดให้เขาท้องเสียท้องหยัง
เอาบ่เอาแกงเห็ดแม่น่ะแกงอันนี้ต้มยำแม่น่ะไปตั้งสองมื้อบ่ซ้ำกินกันมานะ
งามๆ
ผัวก็เลยลงทุนกินก่อน
เออ
บอกเมียว่าจะเพิ่มกินฉันกินก่อน
เออ
ถ้าฉันยังมีชีวิตอยู่ ก็แปลว่ามื้ออื่นเธอค่อยกินว่าซั่น
เพิ่น
เออ เอามันมีจังซั่นอยู่ติล่ะ
มันก็ย่านเด้
เอาแม่นติ วันนี้กินไปแล้วว่าแซ่บ
มึงดูพี่น้องเริ่มแล้วเริ่มมาแล้วพี่น้องเห็ดเฮาก็ได้
คุณดิ มาละ ลูกข่อยก็เริ่มดื้อกัน คุณน่ะมดเข้าไปพี่บักละ คุณน่ะเอ้ยขาดู ที่เพิ่งขามันยาวอย่างกระดอกกระแดยาวโค้งคุณได้ตอนเนี้ย
อืม
โอ้ย
สั้นละ
เออ
นะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยถ่ายไกลๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันไกลๆมันบ่มี <laughs> เห็นจุ่มหน่อยหั่นละพี่น้องเอ้ย
มี
เอาแต่จุ่มหน่อยของคนมึงนี่แหละ อ๋อดูฮิตัด
Det där.
ยอทอดเดน โอ้ย
Holy!
โอ้ย โอ้ย มีเป็น ดีใจคัก เจสันคนเห็นนั่นน่ะ
แม่ว่ามีคนเก็บอันเนี้ย
Det
โอ้ยไม่ไงแท้
เออว่าดุกติกด้วยเจสัน
ทำไมเก่งจังเลย
Ja.
อุ้ย
เออ
นั่นน่ะเปียกแล้วเปียกแล้ว มา แซ่บได้นี่ ขายังไง
เห็นนะพี่น้องเอ้ย
แฮปปี้
มามาแฮปปี้
มึงน้ำมีนั่นบ่
พุ่นนะ อุ้ย
มันไม่เน่าอยู่
ได้อยู่ได้อยู่โอ้ย
นี่เด้ได้ขาดีทำได้บัน อ่ะ
งามงาม
เชอะ
เฮ้ยนะยิ้มปุ้ย
โอ้ยเก่งจังเลย ขอบคุณค่ะ
Ja.
หอมไม่ใช่หรอกล่ะ
<laughs> เจสันหน่อย ในการยิ้มมือภูมิใจตัวของเห็น
เขาโซ่เด้เขาโซ่ว่าเขาเก็บได้ให้แม่เด้
นี่พี่น้องเอ้ย
นี่ก็เห็ดอันนั้น
เห็ดเนี่ยเห็ดอันขาไก่ เห็ดหนังไก่ <laughs> ขาไก่ฮะนะ
มันคือน้อยแต่ละลูก
เอารถมานะ
นี่
เห็นนะ เมื่อถือไว้อะ <laughs> ถือไว้ของตัวของกัน เว้ย
ไปให้อีกไปเอาจาก
ว้า พี่น้องเห็ดหนังไก่พี่น้องเอ๋ยมึงดู
ไป
อุ้ย
นี่ไง
อุ้ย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 เห็ดผึ่งเกาลัดเลยเห็ดผึ่งหยัง
ใช่ไหม
Min större.
ค่ะ
เห็ดผึ้งเกาลัดนะ
เห็ดผึ่งเกาลัดเท่านั้นนะ
Min större.
อ๋อ ดินเนสเตอร์ได้
คุณนะ
เพิ่นนะ <laughs> ภูมิใจหลายเพิ่นก็ได้
อ่ะเชื่อ
งาม
เก็บมาเลยเก็บได้
เอาเลยเอาเลยย่อ เห็ดผึ่งขมเต้
เห็ดผึ้งบ่เห็ดผึ้งเกาลัด
เห็ดผึ่งเกาลัดไหนดูสิ
แล้วแต่ นะ อันนี้อีกอันนี้
พี่น้องเอ้ย
โอ้ขานี่ดู
นี่มันขา
นี่
นี่แม่เอ้ยนี่พี่ นี่ใต้ขอนไม้พี่ นี่พี่น้องเอ้ย ผู้แม่เก็บไปผู้แม่ผู้ลูกกระท้ายไป <laughs> คุณนะกุมนะ
Mamma?
สวยๆ <laughs> เป็นองค์นี้
เป็นปุปุอีปิอิยุอี
อันนี้ก็ โอ้โห นั่งเลยเจสันหน่อยนั่งเลย
อยู่เหนื่อยไหม
อู้พี่น้องเลยนี่
Är det kaneta? Inte?
อยู่
Där!
วิกเกนไหน
Ja, inte kaneta.
อ่ะแม่
อยู่ใกล้ตูด ลิงหน่อย
อันเด้อีกอันดอกนึงอ่ะ อ่ะตัดขา
ใส่มือนี่แหละ มันหยิกง่าย
Three.
Ja, it's slippery.
You had the books.
เป็นกรีด คุณนะพี่น้องโอ้ย
มันก็มีให้เฮาอยู่แต่ว่าแห่งอยู่
มันก็งามอยู่ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ฝึกกลุ่ม
มันบ่ได้อยู่ติดกันบ่ได้อยู่เป็นคุ้ม
ใหญ่ๆสิแม่ นี่นะ คุณนะ เก็บเลยนะ นั่นละ ปึ๊บ ปึ๊บนั่นละ เฮ้ย เอาล่ะพี่น้อง
กินขนม
นะวันนี้เรามากิน
แต่เยอะกว่าสัก
ขนม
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 พักก่อนพี่น้อยช่วงพักเบรกกินขนมก่อน
นี่ขนม นี่ เอาเลยลูก
Tack så mycket.
มาซื้อ
เพิ่นนะ พี่น้องเอ้ย
นี่ของมาม่า ปิกนิกกันจ้ะ
นั่งกินละพี่น้องเอ้ย นั่งพักกินขนมก่อน นี่
นั่นหนามือร้อนร้อน
บรรยากาศไหม ผู้แม่เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยพี่แม่ ใช่ โอ้โอ้ยพี่น้องเอ้ย
พี่ คุณลุยไปท้องคุณขึ้นคุณ
พี่น้องเอ้ยพูนนะพี่น้องเอ้ย
ลงไปคุณ
มางามแท้พี่น้องเอ้ยบาดนี้ อ๋อบัดนี้พี่น้องเอ้ยมาตั้งทา เก็บเห็ดดำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมึงดูขานั่น ขานี่อบอวบเลยพี่น้องขาเนี่ย คักๆนี่นะมาแล้วมานะ
ไปเก็บทางไหนก่อน
ผู้แม่ผู้ลูกอะ
จะยับอยู่ตรงนี้ก่อนให้หมาม่าเก็บก่อนนะ
นี่พี่น้องเอ้ย เห็ดงามๆ
อ่ะ
มันขาดูพี่น้องเอ้ยอวบอวบพี่น้องเอ้ยขามา
อยู่ตรงนั้นแหละ
ดูแม่เอ้ย
เอามีดแม่อยู่ใส่วะ
งามคักงามแน่
เอามีดแม่เด้ อ่ะเห็นละ
เอามัน
ขา มันเป็นตาแซ่บเถอะ
ดีละพี่น้อง
นู่นน่ะ หนูอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องมาลูกอยู่ตรงนั้น
ดู พี่น้องเอ้ย นี่
มันน้อยอยู่ลูก ไม่ต้องเอามัน
ขามันได้อยู่อะ มันมาเก็บน้ำกันเลยพี่น้องเอ้ยมึงดูพี่น้อง ได้พอเก็บไว้ให้มีผาปะล่ะ
<laughs> กินก่อนแล้วก็จะไปหาเหล้าเดียนหา
เออเดือนหนาวสิมีให้เฮาบ่ล่ะมันเนี่ย
มีเถอะค่ะ
เฮามาเล่นมาเก็บทุกอาทิตย์อาทิตย์แต่
เอาทางนี้
บาดเนี่ย
มาลุยทางนี้ต่อ
มองนี้บาดเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย คักบอคักบอบาดนี้
บุญขามเนาะ เป็นนางสาวไทยบ่รถ
งามแหละ
ปุ่นนะ
คุณนะ
เก็บไปเก็บมาก็ได้อยู่เด้เนาะ แต่กี้ปีกายนี่หลายคักหลายแน่
ว่าสั้น
เออ ปีนี้ดูว่าเฮามันเพิ่งสิออกแหละ หรือจั่งใด
ก็สิอาจจะ โอ๊ย หลายดอกมา มา <laughs> หลายดอกอยู่ เป็นน่ะพี่น้องเอ้ย ได้ คิดตา ห้าพันไหม
Holy.
ฮะ ผู้แม่มาแล้วบัดเนี่ย จัดการล่ะผู้แม่ อุ้ย งามๆ พี่น้อง ทางสี่คืองามกว่า เฮิ่น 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 นี่น้อยนี่เอามาแน่นะ ขายาวอยู่ โอ้ย นี่อีกนะ โอ้ย งามคักงามแน่พี่น้อง
ขึ้นเด้อ
นี่หน่อยเอามันนะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย หมุนเข้าไปเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้แม่หมุนเข้ามาเนี่ย ผู้แม่ <laughs> หมุนเข้ามา
โอ้ย เอาอย่างจังซี่น่ะ เบิ่งดู วัดไม่เฮ็ดลำแม่ลำบากแท้ล่ะ
เออ
ย้อนเห็ดนี่นะ
คุณน่ะ
เรื่องกินบ่พอปานใดมันย้อนม่วนนี่ติ
Jag ser.
เอาน้องอีกละ เอาอีกละ
ติดตา
ลุยมาแล้วน้องอะ
Jag titta. Där.
ดูกันเสียดคุณนะ เอ้ย เอาละ จบป่ะเนี่ย
ฮะ
ผู้แม่ได้แล้วผู้แม่ ใส่ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย มึงดู
ว่าพุ่นทางพุ่นพุ่น อ่ะ
มาพี่โอ๊ตมา เอามาให้พี่โอ๊ตมา มาจัดการเอง พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ มาเก็บเห็ดด้วยจ้า ขอบคุณครับ
โอโล ปากยา
พุ่น เจ้าจักเป็นบอกอีหยัง
บอกนำ
สวัสดีครับ พุ่นตัว
สวัสดีค่ะ
เออ เด้
สวัสดีครับ เนี่ย
Det där kan jag
เจ้านี่
kan inte äta. Här.
ไหน เออ Jo, det går att äta, menมันเดี๋ยวแก่แล้ว
เอ๊ะ
มันแก่แล้ว มันกินได้อยู่ แต่มันแก่แล้ว
Men det där är inte gott.
ไหนแต่แก่ เราตะกร้าหน่อย เออ คุณนะ
อืมถือมา
ให้แม่ไป
มาให้มา ขอบคุณค่ะ
ตะขืนพี่น้องเอ้ย
Holy.
เดี๋ยวไว้นี่ก่อน
โอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้
อันนี้ไว้นี่ก่อนได้พี่น้อง
โอ้มันหัวตะขึ้นนี่วะ
หัวตะขืน หัวตะขืนไว้นี่ก่อน
เดี๋ยวแม่เอานี่ก่อน คุณน่ะ
นั่นแหละหัวตะขืนหมอนี่จำไว้ได้พี่น้องเอ้ย
ทักหน่อยปะ
ประมาณอาทิตย์หน้าเลยพี่น้องเอ้ยสิมาเอาอีก
Är det svart?
คุณนะ
คุณน่ะ
Eller det är svart?
คุณนะ
Yes
Ja, bra.
อ่ะ เอามาใส่ ให้มาม่าถือแล้วยูถือ
<laughs> อยู่พี่น้องเอ้ยมึงดูมาเห็นอีกกลุ่มหนึ่งแล้ว
แต่ว่าอันหมูเอาหมูใหญ่กะ
เออ คุณนะพี่น้อง
หมูใหญ่ก็มีมันว่ามัน
Det där som var min lås. Jag menar, det där kantareller.
De här små ska vi lämna kvar.
Ja, bara det stora ska vi ta.
Till nästa vecka. Till nästa vecka vi kommer ta det
Ja,
sen.
det där stora som grow up det där.
เอาเลยเอาเลยนั่นน่ะ คุณนะพี่น้องเอ้ย
มันก็ใหญ่พุ่นละเว้ยมันบ่น้อยแล้วนี่
Nu. Yippee!
พุ่นน่ะ
เอาเลยนั่นน่ะ นั่นน่ะใบหัวใหญ่ๆเอารถนั่นน่ะนั่นน่ะ อีกอันหนึ่งนะเออนั่นน่ะ นี่ก็โอ้ยอีดีได้พี่น้องเอ้ย คักบ่พุ่นน่ะ
อันนั้นคนเอาหมูใหญ่เอาเลย
เก็บเอา อันเด นั่นละพอละ
No.
พอแล้วอย่าไปแตะมันนั่นละ จบ
ไป
งามงาม พี่น้องเอ้ยมาเมืองมาเนี่ย งวดนี้ได้ครึ่งตะกร้าพี่น้อง พูดนะ ได้เห็ดผึ่งหวานมาอันหนึ่ง
Det är så scary, det där är
เออ
läskigt.
เนสลสกิยะ แม่เอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดเนี้ย
ไปละ
โอ้ยกำลังขืนแม่เอ้ยเนี่ย นี่พี่น้องมึงดู มึงดู โอ้ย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  นี่มาเนี่ยมานี่โอ้ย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 
Och det
ฮะ มาเนี่ย
ได้เก็บแล้วบ่
ผู้แม่ได้ถ่ายกล้องเนี้ยกว้างๆแล้วมาเนี่ย
<laughs>
เอาเก็บเอาเลยจ้า เก็บเลยจ้า
อ่ะมีฮอดใบไม้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ข้างเขียวมีเพี้ยนหน่อยเสื้อซ่า
เดี๋ยวฉัน เธอมานั่งตรงนี้ก็ได้เธอไป ตายเบิดย่อมนั่งนี่ละ
Sitta med dig.
เออ ไปนั่งบ่ตายดอก
<laughs> ย้านคนมาเดี๋ยวมันอยู่ไกลทางหนทางคน
นะ อ่ะ เดี๋ยวแม่ไปตัดขาเอา
พุ่นนะ พี่น้องเอ๋ย โอ้ย บัดไลฟ์ก็บ่แม่นจั่งซี้เด้พี่น้อง
นั่นก็อยู่จ่อๆ อยู่ต่อ
โอ้ย พี่น้องเอ๋ย สวยๆ จ้ะ สวยๆ เอาตัดนะ ตัดปะ
เอาทิ้งใส่นี่เลย ตอนแรกก็สิเฮ็ดแบบนั้นล่ะ แล้วนี่ขี้คร้านละ
ค่อยเล็มให้ ไม่เป็นไร พี่น้อง นี่น้อยอยู่พี่น้องเอ๋ย เตมาอีกอยู่อาทิตย์หน้า
Det där gammal. Jag tror det där gammal.
นั่นน่ะ
แม่เก็บเรื่อยๆ
เอาเลย เอาเลย บัดเนี่ย
พูดนะ พูดนะ
งาม
I got a cake.
มันเอาดอกใหญ่นั่นนะ
ไหน
แต่หันเลย เอาหันเลย ไม่ ผู้แม่เล็มน่ะมันนะผู้แม่
พูดดิ
พูดหน่อยอันหนึ่งอ่ะ เออ จบมาเนี่ย อยู่ใต้
นี่ หมดเลย
เอา โอ้ย แม่เอ้ย แม่เอ้ย แม่เอ้ย
พูดนะ
งามๆ คักเนาะ เรามาคือบ่ได้แล้วนะแม่เอ้ย กะว่าสิกลับตะมหันพี่น้องเอ้ย
ไปก่อนแล้วล่ะ
จนถ่ายคลิปจบแล้วตะมหัน เอาไม่ละมันถ่ายคลิปจบไหม
อ่ะ เก็บไม่ก็
ทางพู้นก็มีนะแม่เอ้ย หลังไอ้แม่ก็มีอีกนะ หลังเจสันน้อยนะ บาดเนี่ย นั่นล่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เออ เออ นี่ นี่
มันคือพลอยถึงฮะ
ก็มันนั่นเด้ บ่ได้
เป็นหยังมันโดนน้ำหรือยัง
บ่อยู่มด
ฮะ
บ่ได้อยู่ต้นมดเด้ Du kan vänta på oss, Jason. พุ่นนะพี่น้อง
พุ่นน่ะ อยู่พี่พุ่นเด้อ
เออ นี่น้อยอยู่
มันหลายเกินมันก็นั่นเด้ มันก็จ่อยเห็นไหม
ข้างในอีกพุ่นเด้นะพี่น้องเอ้ย มึงดู มันน่ะเห็นว่า มันน่ะมันน้อยอยู่พี่น้องเอ้ย อาทิตย์หน้ามาพอดี เอาล่ะพ่อ สามีลามาเนี่ย มึงดูพี่น้องเอ้ย มึงดู ไม่ได้กลับบ้านง่ายดอกพี่น้องเอ้ย มึงดูพี่น้อง งามคักงามแน่ พุ่นน่ะ สวยๆ โอ้ย ยังไม่อีกเลยนะ อู้แม่เอ้ย โอ้ย โอ้ย บาดเนี่ยพี่น้องเอ้ย
มึงดู ถ่ายเอาแน่นะ
ถ่ายดีนี่เด้
งามแท้
งาม
Det är så mycket.
เดี๋ยว อ๋อ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ลูกชายข่อย
โอ้ย มันก็ดอก
ลูกชายข่อยสองคนน่ะ
ป๊าด พี่น้องเอ้ย ตัดขาออกเด้อแม่เอ้ย
พุ่นน่ะ
มันก็ใส่หม่องเก่ามันมาน่ะ
เอา สิใส่หม่องเก่า <laughs> ตัดขาออกสุบหม่องเก่านี่มัน
สุบหม่องเก่ามัน มันนี่รากไหม
อ๋อ
ใส่โพนหม่องเก่ามันน่ะ ใส่ละ
เออ นี่ดิ เฮ็ดไปแล้ว
นี่ใส่โพนหม่องเก่ามัน
พุ่นน่ะ อยู่ข้างอ้วนน่ะลูก
นั่นน่ะ นี่ ก็สิโดนนะ บ่ได้กลับบ้านง่ายดอกพี่น้องเอ้ย
ทางพี่อีก อู้ย บักอีโอด พุ่นน่ะ อูด อีอูด
โอ้ย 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 โอ้ย
อีอูด
โอ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยวๆ
มีแต่ดอกงาม
โอ้ย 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 พี่น้องเอ้ย มึงดู มานี่อีก มา โอ้ย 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 เมื่อย กูบ่ได้กลับบ้านละ เมื่อยใจแล้วนะ ข่อยพามาก็เลยได้เห็นบ่
เออ
พุ่นน่ะพี่น้อง งามๆ เอ้ย จัดการนะพวกเมีย
มึงเด้อ พุ่นน่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
สวย
งามให้งามขาด อีพ่ออีแม่เอ้ย หาเอาจนได้เนาะ เฮานี่ก็ได้ อยู่ในเหลืบอันใดก็ไปเอามัน พุ้น เอาไปมา
เต็ม
โอ้ อีโอ๊ตเอ้ย
เต็มตะกร้า จากเครื่องก็เต็ม เกือบเต็มแล้วมันนะ อ่ะ หักขามัน เอ้ย โอ้ย
แฮงเปิดแฮงเจออีพ่ออีแม่ มาลุมาเนะมานะ
แฮงเปิดแฮงเห็นแล้ว
มา เจ้าสิยื่นหรือปันใดขอกันนำหาเจ้าได้
เอา
เจ้าบ่ต้องย้านเนาะลุงเนาะ
เออ นำหามันอยู่นะ
เออ
นำหา นำเอามัน
เจ้าสิหนีสิซ่อนตัวข่อย ข่อยก็นำเจ้าได้คือเก่านั่นล่ะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
พุ่นน่ะ
พุ่นนะ คักบ่
บอกแล้ว
หือ เอา นี่สิดีกว่า โอ้ย
อะไรคะ อ๋อ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
พุ่นน่ะ พี่น้องจ๋า
หางามบ่มึงดู อีหลีล่ะ บาดเนี่ย
ก็นั่งบาดนี้
นี่พี่น้อง เหยียบเต็มตะกร้าพี่น้องเอ๋ย คุณนะ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายก็เหยียบเต็มตะกร้า นี่ เกือบ 2 ชั่วโมงได้เกือบเต็มตะกร้าพี่น้องเอ๋ย <laughs> เฮ้ย คักบ่ปะเนี่ยพี่น้องเอ๋ย เอาละพี่น้องไปแล้วปะเนี่ย ไปแล้ว ไปของแท้แล้ว กลับบ้านของแท้แล้วมาเนี่ย อ๋อ บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
Like and subscribe.